ทางประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาเขาก็จะมีงานเลี้ยงรับรองบรรดาผู้นำที่มาอะไรต่ออะไรพวกนี้ ก็เห็นว่าคุณชื่ออะไรล่ะคุณเศรษฐาก็เจอกับโจไบเดน
จับไม้จับมือไหมคะ
ผมว่าได้เจอกันประมาณสักไม่เกินนาทีหนึ่ง
อืม
เป็น photo session
ค่ะ
นะอันนี้ก็คล้ายๆสมัยก่อนเวลาไปก็มีไปเจออย่างเงี้ยแต่ว่าไม่ได้คุยอะไรกันหรอกก็เพียงแต่แสดงความยินดีว่าผมคุณได้รับ
ในตำแหน่งได้รับ
อะไรประมาณนั้นนะประมาณแล้วก็เจอแล้วก็แต่ว่าจะมีการเจอกันจริงๆเนี่ย
นายกรัฐมนตรี
ระหว่างโจไบเดน กับทางท่านนายกรัฐมนตรีเศรษฐารวมทั้งผู้นำคนอื่นๆด้วยเนี่ย
ค่ะ
มันจะมีการประชุมสุดยอดผู้นำเอเปก นะ ที่นครซานฟรานซิสโกประมาณเดือนพฤศจิกายนตอนนี้ต้องจับตามองเลยว่า
ค่ะ
สีจิ้นผิงจะไปไหมวลาดิเมียร์ปูตินจะไปไหมเนี่ยถ้าสองคนนี้ไปก็เรียกว่าครบละ
ปูติน อืม
แต่เขาก็คงพยายามไม่พยายามจะเจอกันแต่ว่าจีนเนี่ยมีแนวโน้มว่าอาจจะไปเพราะว่ามันมีการพยายามพูดคุยอะไรกันเยอะ
ค่ะ
แต่ผมคิดว่าปูตินเนี่ยคงไม่นะ ท่านนายกท่านก็บ่นนิด ว่าโอ้โหเจอกันแป๊บเดียวแต่จริงๆก็มี
ค่ะ
session อื่นด้วย
การคุยกับนักธุรกิจหรือว่าผู้ประกอบการชั้นนำ
นักธุรกิจก็ อาจจะได้เจอกับผู้บริหารของบริษัทขนาดยักษ์เทสลาไมโครซอฟท์ กูเกิลอะไรต่ออะไรพวกนี้นะแล้วก็มีบริษัทที่มาลงทุนในประเทศไทยซึ่งเขาก็มีการประชุมสภาธุรกิจ
ค่ะ
ไทยสหรัฐอเมริกา แต่ก็มีอันหนึ่งที่น่าสนใจ คือไปพบกับผู้บริหารของ กองทุนขนาดใหญ่
ค่ะ
ชื่อว่า BlackRock นะหินดำเนี่ยนะ อันนี้เขาก็ลงทุนแล้วเขาก็มีแนวโน้มว่าจะขยายการลงทุนในบ้านเราจะเป็นลงทุนทางตรงลงทุนใน portfolio ที่เป็นหุ้นเนี่ย ในกลุ่มที่เป็นพลังงานสีเขียว
ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็ต้องดูต่อว่า มันจะได้มรรคได้ผลหรือเปล่านะ